สี่ห้องเท่านั้น
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเราฟรีสไตล์ไปก่อนนะครับจากนั้นครับผมให้ชี้มือขวาที่7มือซ้ายที่8และชี้ไปข้างหน้าต่อเลยครับพร้อมกับยกเข่าขวาที่1และวางขาขวานะครับหันขวามือขวาแตะไหล่ซ้ายที่2และยักไหล่ซ้ายครับที่และ3จากนั้นก้าวขาซ้ายนะครับไปทางด้านขวาหน้าหลังสลับกันที่4 5 6และค้าง7 8นะครับจากนั้นก้าวขาขวาวาดมือขวาต่อเลยที่1 2สลับซ้าย3 4และก้าวขาขวามือไขว้ครับที่5และออกที่6จากนั้นบิดข้อมือนะครับเร็วเลยที่และ7และขาขวาชิดซ้ายครับที่8หมัดชนกันนะครับจากนั้นครับผมให้วาดเป็นรูปหัวใจครับที่1 2 3และศอกเร็วเลยพร้อมกับสะโพกขวา4เปิด5 3 6 7และกอดอกที่8จากนั้นพยักหน้านะครับที่และ1หันซ้ายแบมือที่2ยักไหล่ต่อเลยที่และ3และหันขวานะครับมือซ้ายเท้าเอวมือขวาแตะที่หัว4ออก5และเก็บครับผมที่6และวาดมือขวาไปทางด้านขวานะครับพร้อมกับย่อที่7 8และชิด1จากนั้นนะครับจะเป็นท่าเต้น SKL นะครับเต้นตามคำร้องได้เลยนะครับรอบแรกเป็น S มือขวาอยู่ข้างบนซ้ายอยู่ข้างล่างนะครับจากนั้นเป็น K มือซ้ายเท้าเอวมือขวาทำเป็นรูปตัว K นะครับจากนั้นยืดไปข้างหน้าเป็น L และจบด้วยยกไหล่ นะครับจากนั้นทำซ้ำอีก3รอบนะครับ S K L เปลี่ยนจากยกไหล่เป็นเอียงคอไปทางด้านขวานะครับจากนั้นรอบที่3นะครับทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง S K L ยกไหล่ตึงและรอบสุดท้ายครับผมเหมือนเดิม S K L ยกไหล่นะครับเป็น single double นะครับจากนั้นทำซ้ำครับผมแต่ว่าเราจะเอียงคอก่อน S K L คอ S K L ไหล่ S K L คอ S K L คอ เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงนะครับตามจังหวะเพลงกันดูนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยโอเคครับผมเตรียมพร้อมครับฟรีสไตล์เฮ้ มา5 6ชี้7 8 1ไหล2 3 9 45 6ครั้ง7วาดขวา1 2ซ้าย3และไขว้5 6บิด7ชิด8วาด1 2และ2 4 5 6 7กอด8หน้า1แบ2ไหล3ชี้4ออก5เก็บ6ว่า7 8มา SKL ไหล่ ข้อ ไหล่ ไหล่ที่ ข้อเฮ้ ไหล่ ข้อสุดท้ายเฮ้ เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับท่าเต้นเพลงขอแค่เป็นเธอจากสยามคูโบต้าลีสซิ่งนะครับเป็นเพลงที่น่ารักมากๆนะครับแถมท่าเต้นก็ยังน่ารักขึ้นไปอีกนะครับคิดว่าทุกคนต้องเต้นได้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมและถ้าเกิดใครที่เต้นได้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาร่วม dance challenge พร้อมติดแฮชแท็กขอแค่เป็นเธอกันได้เลยนะและถ้าเกิดใครที่อยากฟังเพลงต้นฉบับแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูได้ที่สยามคูโบต้าลีสซิ่งได้เลยนะครับและมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
ขอแค่เป็นเธอฉันก็รักเธอมากขึ้นทุกวัน